ภูเขาน้ำแข็งแห่งความเพียรชั้นที่ 12 ศัตรูชั้นนี้คือควินซี่ บอสสังกัดทั้งควินซี่และสเติร์นริตเตอร์ ตัวละครที่ผมใช้งานล่าสุดคือโยรุอิจิ ร่างเทศกาลคริสต์มาส เป็นตัวละครสาย SP ผมอัพ SP 10 นะครับ หน้าที่ของเขาคือ ฟาร์มน้ำหอมแล้วก็สามารถ drop หยาดน้ำได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่สวมใส่แนะนำถ้ามีคือถ้วยชายมทูต ยาชูกำลัง สติกเกอร์เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารควินซี่ 20% คูณ 5 เข้าไปเป็น 100% นะครับ option ด้านล่างเลือกเป็น พลังกดดันวิญญาณ 30% ลิงก์ตัวละครเน้นลด cool time ผมใส่ตายฟื้นมา 1 อันนะครับเผื่อไว้เผื่อว่าพลาด ลองดูกัน ร่างนี้จะไม่ได้กันไฟนะครับ เงื่อนไขชั้นนี้คือมีไฟด้วย ครับแต่ว่าท่าที่ 2 สามารถ boost แล้วก็ heal ได้ ท่า 2 โดนบล็อกนะครับ เพราะว่าโยรุอิจิเนี่ยเป็นท่าสีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่เงื่อนไขชั้นนี้คือบล็อกท่าโจมตีสีแดง ซึ่ง skill ที่เป็นท่า boost เนี่ยมันจะเป็น skill สีแดงนะครับ อุ้ยไม่โดน คือ ถึงแม้ว่าจะโดนบล็อกนะครับบล็อกความ damage แต่ว่า ผลของการ buff หรือว่าการ heal ยังมีอยู่นะครับ เอ๊ะวันนี้โหลดนานนะ ท่าที่ 2 จะโดนบล็อก แต่ว่ายังได้ heal อยู่ครับ แล้วก็ได้ boost ด้วย คือสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร หาตัวละคร มาให้ตรงเงื่อนไขค่อนข้างยากนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าตัวละครนั้นเป็นพวก ตัวละครอยู่ในตู้ที่ ออก จำกัดอย่างตู้ limited พันปีหรือว่าตู้เทศกาลเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าตัวละครเทศกาลจะหาง่ายกว่านะครับ เพราะว่า บางครั้งก็จะไปแจมกับตู้อื่นๆ
盛り上がってきたの。
นายตายไป
待たせたの。ほい、そら、
ขอโทษที่ทำให้รอ
さあ受け取れ。
มาสิ
今宵は特別じゃからな。
เฉพาะคืนนี้เท่านั้น รอครูทำ
道を開けよ。
โอเคนะไม่อยากดูท่าไม่ตายบอสนะครับ นะสำหรับโย
いい夢見られたかの。
รุอิจิประมาณนี้ ตัวละครต่อมานะครับจะขอยกตัวอย่างให้ดูคืออากร ร่างนี้นะครับสามารถออกจากตัวฟรีได้หน้าที่หลักๆของเขาคือฟาร์มน้ำหอมนะครับสีฟ้า drop สีแดงเป็นตัวละครสาย SP ผมเบิกเนตรมา2ช่องนะครับแต่ว่าอัพแค่ค่า SP 10 น้ำหอมนะครับทำ20เอาเป็นตายฟื้น1รอบและก็เพิ่มค่า SP 200อุปกรณ์ที่สวมใส่แนะนำนะครับถ้ามีก็ถ้วยชายมทูตนะครับยาชูกำลังสติกเกอร์ผู้สังหารควินซี่ 20% คูณตรงนี้เข้าไปก็เป็น 100% นะครับลิงก์ตัวละครเน้นลด cool time นะครับและก็ใส่ตายฟื้นกันไว้นะครับมีโอกาสที่เขาจะโดนท่าไม่ตายบอสและก็ตายนะครับ แต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าสำหรับผมคือผมทำน้ำหอมแล้วก็เลือก ability เป็นตายฟื้นแล้ว1รอบผมใส่ลิงก์เพิ่มมาก็เป็นตายฟื้นได้2รอบนะครับ อากรจะไม่กันไฟนะครับถ้าโจมตีสีแดงไร้ผลอากรเป็นโจมตีสีน้ำเงินก็ไม่มีปัญหานะครับ และก็ได้เรื่องได้โบนัสตรงนี้โบนัส damage ตรงนี้นะครับ จะไม่ชนะสีบอสนะครับแล้วก็จะแพ้สี มอนที่เป็นสีเขียวด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะมีตึงๆอยู่บ้างนะครับไปดูกันผมก็เพิ่งเคย เอามาลงชั้นนี้เหมือนกัน นะครับไม่กันไฟนะ ใช้ได้ใช้ได้ ระเบิดไปนะครับ เฮ้ย ลบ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  ใช้ได้อยู่ โอเคนะโอเคนะ วันนี้เหมือนจะโหลดนานนะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ของเกมหรือเปล่าไม่แน่ คือเป็นทูตที่ใช้บาซูก้านะครับ คือผมชอบท่า2เขามากนะครับ เนี่ยเป็นหินกลิ้งไปเลยกลิ้งทับมอน เป็นบอสแล้วนะครับ ไม้ตายไปเลย นี่ จากหน่วยวิจัยวิทยาการ
しょうがねえな。後のことは俺に任せろ。
อุ้ย บอสสวนไม่ตายมา
そんなに俺に負けるのが怖えかよ。バーニングフルフィンガー。
บัสบี ผมไม่หลบแล้วกันนะ เนี่ยเรามีตายฟื้นนะครับ สำหรับบางคนอาจจะแดดหลบก็ได้นะครับ โอเค
お疲れさん。
ภูเขาน้ำแข็งความเพียรชั้นที่ 12 ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ